มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทรนง ศรีเชื้อ comeback เผยติดต่อลิซ่าเป็นนางเอกหนังฟอร์มยักษ์ หายหน้าไปจากวงการนานถึง 16 ปีเต็มนะคะสำหรับผู้กำกับลายครามอย่างทรนง ศรีเชื้อ ที่เคยประสบภาวะล้มละลายจากภาพยนตร์เรื่อง 2022 สึนามิ ล่าสุดเจ้าตัวกลับมาอีกครั้งพร้อมด้วยโปรเจกต์หนังยิ่งใหญ่ 2122 กูนี่แหละอัจฉริยะ ที่เขาตั้งใจให้เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายก่อนวางมือ พร้อมเปิดเผยว่าได้ทาบทามซุปตาระดับโลกอย่างลิซ่าลลิสามโนบาล มารับบทนางเอกแต่ว่าถูกปฏิเสธไป ความตั้งใจด้วยการสร้าง ทุนก็คือถึง 300 ล้านบาทเลยนะคะ วางแผนสร้างทั้งหมด 3 ภาคเลยค่ะ หากภาคแรกได้รับการตอบรับที่ดี จะพาผู้ชมไปสำรวจอนาคตอีก 100 ปีข้างหน้า เมื่อโลกเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 จนประชากรโลกนะคะ ลดลงเหลือเพียง 10% เท่านั้น ประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริการัสเซียแล้วก็จีนหายไปจากแผนที่โลก เหลือเพียงโซนเอเชียที่พออยู่อาศัยได้ โดยประเทศไทยอนาคตจะกลายเป็นมหาอำนาจ ด้านอาหารการแพทย์และการท่องเที่ยว พร้อมการสร้างเมืองใต้ดินที่เขาใหญ่ ชนวนสงครามมาจากอัจฉริยะคนหนึ่งที่คิดสร้างจรวดและหวังไปสร้างอาณานิคมบนดาวอังคาร เขาฝังชิปในสมองผู้คน จนสามารถยึดทำเนียบขาวและกลายเป็นประธานาธิบดีได้ ในหนังนะคะทรนงเผยว่าอัจฉริยะคนนี้ได้สร้างอาณานิคมบนดาวอังคารสำเร็จด้วยค่ะ โดยมีท่านย่าเปรียบเสมือนสูสีไทเฮาแล้วก็เจ้าหญิง ซึ่งบทเจ้าหญิงนี้เขาเคยติดต่อลิซ่าแต่ถูกปฏิเสธ และตอนนี้ได้นางเอกคนใหม่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เป็นที่เปิดเผย ทรนงเล่าถึงช่วงเวลาที่ผิดหวังจนล้มละลาย ทางด้านเพจดังอย่างหนังหุ้มปลายได้ให้กำลังใจทรนง ศรีเชื้อระบุว่า คุณลุงผู้กำกับทรนงเองได้เปิดเผยว่าตอนแรก คุณลุงติดต่อลิซ่าและลิสามโนบาลมาแสดงเป็นนางเอก อันนี้เพิ่งจะรู้เพราะว่า4-5 วันที่ผ่านมา ไม่ได้ติดตามข่าวหนังไทยเลย แต่ถูกทางลิซ่าปฏิเสธเพราะว่าอ่านบทเราไม่เหมาะกับตัวของลิซ่า คุณลุงก็เลยทำการคัดเลือกนางเอกใหม่มาแทน ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์ขายเมืองนอกได้ไปแล้วหลายประเทศ ยังไงก็ขอให้ทำหนังออกมาประสบความสำเร็จนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ